กดแล้วยัง
5 4 3 2 2 2
อ่ะเริ่ม
ค่ะวันนี้มา 22 ปี Nine Entertain เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ครับผมก็บรรยากาศอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับผมรู้สึกว่าแฟนๆเนี่ยเยอะมากๆเลยนอกจากที่แบบว่าจะครบรอบ 22 ปีแล้วก่อนอื่นต้อง Happy Birthday 22 ปี Nine Entertain นะครับผมอยู่คู่กับคนไทยก็จัดงานดีๆแบบนี้ให้เราได้มาเจอกับแฟนคลับแล้วก็แฟนคลับก็ได้มาเจอกับพวกเราศิลปินดาราทุกคนนะครับ
ครับผมก็ Happy Anniversary 22 ปีนะของ Nine Entertain นะครับแล้วก็เข้าร่วมมาหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่
ใช่ครับ
3 แล้วนะครับ ก็ขอให้ Nine Entertain นะครับผมแบบว่าเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอให้จัดงานดีๆแบบนี้นะฮะแบบ อยู่คู่กับวงการบันเทิงต่อๆไปเรื่อยๆเลยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะ
อืม ครับ
อ่าล่าสุดไปมาเก๊ามา
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างจ้าฮือฮากันมากเลยลูกนั้น
โซเชียลแตกเลยค่ะ
อ่า
ยังไง
ก็กลับไปมาเก๊าครั้งนี้รู้สึกว่าเออโอเคก็แบบเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งรู้สึกว่าเออแฟนๆทางมาเก๊าฮ่องกงก็ตอบรับเป็นอย่างดีนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยที่ได้ไปเจอกับแฟนๆตรงนี้นะครับแล้วก็เราได้ไปโชว์ให้กับแฟนๆได้ดูแล้วเราเหมือนเราได้ไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่งด้วย
อ่าฮะอันนี้เป็นครั้งแรกไหมที่เจอแฟนๆที่มาเก๊าหรือเป็น
อันนี้เป็นครั้งที่สองครับที่ได้เข้าได้กลับมาที่มาเก๊าอีกครั้งครับ
สองแล้วใช่ไหม อ่าฮะ ยังตื่น
moment เป็นยังไงบ้างคะที่นู่นแฟนๆ inter fan ยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วคือจะบอกว่าจากครั้งแรกมาครั้งที่2เนี่ยเราเห็นความแตกต่างมากเพราะว่าเรายังเปิดคลิปนอนตอนอยู่ในห้องเราเปิดคลิปอยู่เลยว่าเฮ้ยครั้งมีคนเอามาเปรียบเทียบแบบว่าครั้งแรกอ่ะเรายังแบบมีแฟนคลับแบบนับจำนวนคนได้เลยแต่ว่าอีกรอบนึงคือแบบบัตรเต็มแป๊บเดียวคือบัตรเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นมาเก๊าหรือว่าที่ฮ่องกงนะครับเราก็แบบดีใจมันดีใจที่ว่ากับสิ่งที่เราแบบตั้งใจทำงานเราลงไปแล้วมีแฟนคลับชื่นชอบเราทั้งสองคนมากขึ้นก็ต้องขอบคุณนะครับผม非常感非常非常แล้วเด้อ非常感谢给你们中国粉丝还是
ครับผม
มันโต
international fan thank you so much
Thank you so much โตเจ
多谢
โตเจ
โตขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยแบบหลักแบบ80 100คนแต่ครั้งนี้โซเอาแบบโอ้โหเราแบบยังไงความที่แบบเรามันยิ่งใหญ่ไปเลยครั้งนี้
ครับ
เติบโตแบบก้าวกระโดด
จริงๆมันดีใจครับมันเป็นความอย่างที่พี่อู๋บอกครับเรารู้สึกว่าดีใจทุกครั้งที่แฟนคลับได้เห็นสิ่งที่เราตั้งใจทำออกมาแล้วก็เออโอเคการตอบรับก็ดีขึ้นแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราได้เจอแฟนคลับแล้วเราได้เล่นเกมได้ทำกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับอันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดถึงแล้วก็ได้กลับไปรอบนี้อีกครั้งหนึ่งก็ happy เหมือนเดิมครับ
ผมส่วนตัวผมมองว่าจริงๆมันอาจจะไม่ได้เติบโตแบบยิ่งใหญ่มากแบบพลุแตกแต่ว่ามันคือระยะเวลาครบรอบ1ปีเนาะที่เราทั้งทำผลงาน
ครับ อืม
เราได้ใช้ชีวิตต่างๆ แล้วก็มีแฟนๆเริ่มเข้ามาสนใจต้าห์อู๋ออฟโรดมากเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดีใจมากๆอย่างที่ออฟโรดบอกเลยว่า
ครับ
ในครั้งนี้มันค่อนข้างเป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนกัน อย่างเช่นที่ฮ่องกงเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ไปไหว้พระกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าจะมีแบบพายุเข้าแต่ว่าผมรู้สึกว่าเอ้ยมันกลายเป็น magic moment ที่พิเศษมากๆเลย ได้ทำอะไรใหม่ ๆ ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเช่นที่มาเก๊าเหมือนกัน
ใช่ครับ
มันก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่เราก็ไม่เคยได้เจอแบบนั้นเหมือนกัน ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการไป fan meet ที่ต่างประเทศได้ดีมาก
เรียกว่าครอบครัวเราใหญ่ขึ้นเนาะ
ครับ
ๆ ใช่ครับ
ครับ
หลังจากนี้จะไปอีกไหมคะมี
แต่ว่า
plan ไปไหน
ครับก็จริงๆเรามี world tour ประกาศออกไปแล้วครับเดี๋ยวเราจะมีไปทาง
พนมเปญ
พนมเปญนะครับผมพนมเปญเสร็จปุ๊บเราก็ไปเวียดนามครับผมไปเวียดนามแล้วก็มีไปเกาหลีครับแล้วก็มีไปชิงเต่าครับผม
และเวียดนาม ชิงเต่า
เยอะเหมือนเยอะพอสมควรเหมือนกัน
ครับผมมีประกาศด้วยสำหรับ ยาวไปถึงต้นปีหน้าเลย
ปีหน้าแต่เขาอุบไว้ก่อนว่าที่ไหน
เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนขออุบไว้ก่อน
ใช่เม็ดเยอะ
มันต้องเตรียมตัวยังไงกับการที่ไปเราไปหลายๆประเทศแน่นอนว่าโชว์มันอาจต้องไม่ซ้ำกันหรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราเตรียมตัวยังไง
จริงๆ ข้อดีของการไป World Tour คือ แต่ละประเทศก็มี culture ไม่เหมือนกันแล้วก็ภาษาไม่เหมือนกันเลยเราก็อาจจะมีได้การเตรียมอะไรบางอย่างอย่างเช่นภาษาคำพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ครับ
หรือว่าแม้แต่บางประเทศที่เราสามารถขอลิขสิทธิ์เพลงได้เราก็อาจจะใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
แต่ความฟินก็คือเหมือนกันทุกที่
เหมือนเดิมเพราะว่าเราไปเจอแฟนคลับคนที่รักเราชื่นชอบในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ ครับผมเราก็แบบไปเต็มที่เราเต็มที่ทุกที่อยู่แล้วความแบบเป็นต้าห์อู๋-ออฟโรดเราแบบไม่มีความแบบว่า drop แน่นอนเราแบบมาเถอะครับผมมาเถอะเราพร้อมเจอกับแฟนคลับทุกคน
อ่า
แต่ว่าสิ่งที่ยังติดใจที่มาเก๊าอยู่ก็คือที่ไปออกกำลังกายกัน
ครับ
เจอหุ่นเฮินภาพคู่อะไรอย่างเงี้ย
ถอดต้องถอดเสื้อใดๆยังไงเซ
จริงๆ เคยบอกอ่ะเคยคุยกันไว้แล้วว่าที่เราไม่ออกกำลังกายด้วยกันเพราะอย่างนั้นแหละผมเป็นคนชอบขิงส่วนเขาเป็นคนไม่เอาไม่ยอมแพ้ผมเป็นคนขี้เอาชนะ
อ่า
ส่วนเขาเป็นคนไม่ยอมแพ้ถ้าเราออกกำลังกายด้วยกันมันจะเกินไปหน่อย
ครับ
นี่แต่ว่าวันนี้ผมไปออกกำลังกายมาเขาก็แบบเฮ้ยอยากไปออกด้วยนะ
อ่า
คือไม่ใช่อะไรเราอ่ะชอบเอาชนะแต่ร่างกายเราไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น
อืม
ส่วนเขาอ่ะแข็งแรงมากเขาไม่ยอมแพ้สักที
เออ
มันเลยเหนื่อยมากๆเวลาแบบว่าแบบไปเล่นด้วยกัน
เฮ้ย มันดีนะแบบพี่อู๋พูดว่าเวลาเล่นออกกำลังกายต้องออกด้วยกันมันจะเป็นเหมือนส่งเสริมกันผมก็แบบไม่ยอมเขาก็แบบ
ไม่ได้พี่ห่วงเดี๋ยวถ่ายรูปตลอดมันเลยไม่
เขา
ไม่ส่ง
เขา
ได้
เสริมหรือแข่งกัน
ต้องสู้
มัน
ส่งเสริมหรือแข่งกัน
ไม่มันทำให้เราออกกำลังกายแบบว่าโอเคแบบจะกินเยอะเราก็ต้องออกเยอะเพราะวันนั้นที่เราไปออกเพราะว่าเรากินเยอะมาก
ไป
กินเยอะมาก
กินเยอะมากทุกคน
มาเก๊าอร่อยของกินอร่อยของทานอร่อยจริงๆอร่อยทุกที่เลย
ของกินอร่อยมาก
ไม่แล้วพอรูปที่ออกแล้วมีแฟนไปทำใส่ต้องใส่เสื้อให้ยังไง
ฮ่องกงผมก็แอบ
อ๋อ
เห็นแล้วน่ารักมากน่ารักมาก
น่ารักมากแล้วเขาตัดต่อเนียนมากเลยนะ
ใช่เขาจะตอบเป็นแบบมืออาชีพสุดๆ professional
ใช่
เขาห่วงหรือเปล่า
น่าจะห่วงแหละครับ
ใช่ก็ด้วยครับหลายอย่างครับก็ออกกำลังกายมาแล้วก็นิดนึงนะ ก็นี่ผ่าน
เดี๋ยวไว้ปีหน้าเดี๋ยวไว้โชว์ด้วยกันจริงๆ
QC อ่า
จะมีบ่อยๆไหมเหมือนแบบแฟนคลับก็ชอบเนาะ
ของดีต้องรอดูครับไม่น่าบ่อยครับไม่น่าบ่อย
<laughs> พี่จะรอแคปด้วย
อ๋อ
ไม่แต่ว่าประเทศมาเก๊าก่อนแล้วประเทศอื่นเขาคาดหวังแล้วนะ
เออ
อ๋อไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วครับพอแล้วครับ
เออ
ไม่มีแล้วครับ
อ่าฮะโอเคนะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นเวทีละ
ฝากหน่อยนะเห็นว่าเดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่กันใช่ไหมยังไง
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าต้าห์อู๋-ออฟโรดก็ยังจะมีผลงานเพลงต่อไปในอนาคตรวมถึงผลงานด้านการแสดงด้วยก็อย่าลืมใกล้ๆนี้เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีงานของงานประจำปีของช่องวัน31วันสนั่นจอเดี๋ยวรอจับตาดูว่าต้าห์อู๋-ออฟโรดจะมีอะไรแบบว่า movement อะไรหรือเปล่าในปีหน้า
ในปีหน้า ใช
แล้วว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนเนาะ
่
ครับ
ครับเดี๋ยวรอดูได้เลยครับผม
อ่ะ โอเคขอบคุณมากค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
insert แป๊บนึงนะเดี๋ยวทุกคน
ครับสวัสดีครับ
มาทางนี้นะไม่ต้องเดิน
เอา
เรียกน้องเลยนะทุกคน อ่ะฝั่งน้องฝั่งน้องก่อน
เอาของเรื่องนี้นะลูกโอเคครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง เอาหัวใจ หัวใจ ไปละค่ะ
อ่ะนะพูดกล้องพี่ก่อนนะอ่ะ อ่ะกล้องพูดกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
ขอไปขึ้นเวทีก่อน
ขอโทษครับสวัสดีครับ
เรียบร้อยนะน้องเราขึ้นเวทีแล้วค่ะ